สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เผยผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มไปแล้วกว่า 4,700,000 โดส ศูนย์ข้อมูลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รายงานผลข้างเคียงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ยี่ห้อซิโนฟาร์ม จากผู้รับวัคซีนจำนวน 4,728,048 โดส ผู้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 3,047,177 ราย พบผู้มีอาการไม่พึงประสงค์ดังนี้ Day Zero ขณะสังเกตอาการ 0.78% เท่ากับ 23,649 ราย Day 1 หรือหลังฉีดวัคซีน 1 วัน 0.92% เท่ากับ 28,013 ราย Day 7 หรือหลังฉีดวัคซีน 7 วัน 0.27% เท่ากับ 8,250 ราย อาการไม่พึงประสงค์ที่พบมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ปวดศีรษะ 0.72% ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 0.56% เหนื่อยเพลีย 0.51% ปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีด 0.49% อาการไข้ 0.48% ผู้รับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 1,680,871 ราย พบผู้มีอาการไม่พึงประสงค์ดังนี้ Day Zero หรือขณะสังเกตอาการ 0.11% เท่ากับ 1,806 ราย Day 1 หรือหลังฉีดวัคซีน 1 วัน 0.35% เท่ากับ 5,840 ราย Day 7 หรือหลังฉีดวัคซีน 7 วัน 0.18% เท่ากับ 3,059 ราย อาการไม่พึงประสงค์ที่พบมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ปวดศีรษะ 0.29% ปวดเมื่อยบวมแดงบริเวณที่ฉีด 0.25% ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ 0.24% เหนื่อยเพลีย 0.21% อาการไข้ 0.20% หมายเหตุราชวิทยาลัยได้รับรายงานผู้เสียชีวิตสะสม 10 ราย พบว่าเสียชีวิตจากติดเชื้อโควิด 2 ราย กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด 2 ราย หัวใจล้มเหลว 2 ราย จากโรคประจำตัว 3 ราย จาก HIV ที่ไม่ได้รับการรักษา 1 รายสำหรับรายงานผู้มีอาการไม่พึงประสงค์รุนแรง 10 ราย สาเหตุจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ จากโรคประจำตัว 3 ราย ภาวะเส้นเลือดสมองแตก 3 ราย ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน 1 ราย และภาวะแพ้วัคซีนรุนแรง 3 ราย ข้อมูลณวันที่ 1 กันยายน 2564 ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ